สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Cocktail Night นั่นเองนะ วันนี้นะคะซอจะไป bet ที่ สิบ นะ แล้วก็ซื้อ future ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ เราได้หมุนฟรีมาทั้งหมด สิบ รอบนะคะ วันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะวันนี้นะคะ จะ ได้ทุนคืนหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงเนาะ ตอนนี้นะคะได้มา เจ็ดสิบสอง ค่ะ เหลือหมุนอีก เจ็ด รอบนะ ไปกันต่อค่ะ มาอีก เก้า นะ วายมา สาม ตัวเลยนะคะ แตกไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ เริ่มต้นมาได้สวยเลยนะทุกคนค่ะ ไหลเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้นะเหลือหมุนอีก สี่ รอบ เราจะได้ทุนคืนไหมนะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะ เหลืออีก สอง รอบค่ะ อีก หนึ่ง รอบนะคะ ได้มาอีก หนึ่ง บาท วายมาค่ะ คูณ แปด นะคะ ได้มา หกสิบสี่ แล้วก็มาอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง วายมาอีกแล้วนะคะ ได้ไป ยี่สิบสี่ ค่ะ แตกรัวๆเลยนะคะ รอบเมื่อกี้นะ ทำให้เราได้เงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ ได้ไป สองร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ เหลือหมุนรอบสุดท้ายนะคะ รอบนี้นะคะ เราได้หมุนไปทั้งหมด สิบ รอบนะ ได้เงินรางวัลรวมมา สี่ร้อยแปดสิบแปด นั่นเองนะ ค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ เราก็จะได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ รอบต่อไปเราอาจจะได้คืนนะ ไปลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ รอบนี้นะคะ เบ็ดเท่าเดิมนะ ซื้อฟิวเจอร์เหมือนเดิมเลยนะคะ ได้หมุน สิบ รอบเหมือนเดิมนะ วายมาค่ะ ได้ไป สองร้อยแปด เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ ได้ไป สองร้อยสิบเอ็ด นั่นเองนะ เหลืออีก เจ็ด รอบนะคะ วายมาค่ะ ได้ไป หนึ่งร้อย ตอนนี้นะคะ หก รอบสุดท้ายนะคะ ทุนจะมาคืนหรือเปล่านะทุกคน ได้มา สามร้อย แล้วนะตอนนี้ ขาดอีก สี่ร้อย เท่านั้นนะ เหลืออีก สาม รอบค่ะ สอง รอบสุดท้ายนะ ได้มาอีก ห้า อีก หนึ่ง รอบค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ โอ้โห เสียดายนะคะ รอบนี้นะ เราได้หมุนไปทั้งหมด สิบ รอบนะ ได้เงินรางวัลรวมมา สามร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ ก็ยังไม่ได้ทุนคืนอีกแล้วนะทุกคนค่ะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ รอบต่อไปนะคะ ก็จะ bet ให้มากกว่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะ เรามาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะ เราจะได้ไปเท่าไหร่เนาะ เราลงทุนเยอะแล้วนะคะ เราจะได้ทุนคืนบ้างแหละนะคะ ปลอบใจตัวเองไปก่อนเนาะ ได้มา สิบสอง ค่ะ มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้ทุนคืนหรือเปล่านะคะ วายมา สี่ ตัวเลยนะ คูณ สิบ ค่ะ ได้ไป สองพันแปดร้อย วายมาอีก สอง ตัวนะคะ คูณ สิบสี่ นะคะ ได้ไป เก้าร้อยหกสิบหก เราได้ทุนคืนแล้วนะคะ สำหรับรอบสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ได้ทุนคืนกับอีกสองรอบที่แล้วด้วยนะ ที่เราขาดทุนเนาะ เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ รอบนี้เนาะ เป็นเงินรางวัลเมกะแล้วนะคะ ถึงซุปเปอร์ไหม น่าจะถึงอยู่นะ เออ ต้องให้มันได้อย่างนี้นะคะ ก็คือว่าเราได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยนะ ปังมากนะคะ เงินรางวัลระดับซุปเปอร์เมกะแล้วนะตอนนี้ จะได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ มา ตอนนี้นะคะ ไปถึง สามพัน นะคะ ได้ไป สามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะ เหลืออีก ห้า รอบค่ะ แตกใหญ่อีกไหมนะคะ วายมานะคะ แตกไป สองร้อยแปดสิบแปด แล้วก็มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ตัวคูณของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ คูณไปถึง สิบสี่ แล้วนะทุกคน เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะตอนนี้นะคะ ได้มา สี่ร้อยสิบห้า ค่ะ เหลืออีก สี่ รอบนะคะ สาม รอบสุดท้ายค่ะ มานะคะ ตัวคูณคูณ สิบหก แล้วนะตอนนี้เนาะ เหลืออีก สอง รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้กำไรไปเท่าไหร่นะ เราได้หมุนไปทั้งหมด สิบ รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา สี่พันสามร้อยห้า บาทนะคะ ก็ตีรวมๆไปได้กำไรประมาณ สองพัน กว่าบาทได้นะทุกคน วันนี้นะคะ อาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ